สวัสดีครับ ทุกคนดูนี่สิครับ ผู้ติดตามของผมใกล้จะครบเจ็ดสิบคนแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยทำตามคำขอของช่วยทำตามคำขอของผมนะครับ จากคลิปนี้นะครับ ช่วยทำตามคำขอของผมได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ว่ามีคนคนหนึ่งนะครับคอมเมนต์คลิปของผมนะครับ ซึ่งก็ขอบคุณแล้วคลิปนี้มีคนกดไลค์สิบสี่คนก็ขอบคุณนะครับ เพราะว่าเราใกล้จะเดินทางถึงผู้ติดตามเจ็ดสิบคนแล้วนะครับ ผมขอแค่ผู้ติดตามแค่ ผมคือผมขอแค่ ผมขอแค่ผู้ติดตาม ผมขอแค่ผู้ผู้ เออเดี๋ยวก่อนนะ ผมขอแค่ผู้ติดตามสักแป๊บนึงนะ เปลี่ยนสีก่อน เออ ผมขอแค่ผู้ อีที่ไม่ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอแค่ผู้ ติดตาม ครบ เอ้ยผมขอแค่ผู้ติดตามสองคน ใช่ครับผมขอแค่ผู้ติดตามแค่สองคนก็จะใกล้เจ็ดสิบ ผู้ติดตามกันนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับ คือขอบคุณจริงๆนะครับ คือขอบคุณจริงๆนะที่ว่ายังที่ว่ามากดติดตามให้กันก็ขอโทษเออขอก็ ก็ ก็ดีใจมากเลยนะครับที่ว่าทุกคน ทำตามคำขอของคลิป คลิปนี้ได้นะครับที่ทุกคนทำตามคำขอของคลิปนี้ได้ ซึ่งผมก็ดีใจมากนะที่ทุกคนทำตามคำขอของคลิปนี้ได้ อืม ก็ขอบคุณนะครับ เพราะว่าคลิปนี้มีคนกดไลค์ตั้งสิบสี่คนเลย ก็ขอบคุณที่ กดไลค์นะครับแล้วตอนนี้ ผมต้องการแค่ผู้ติดตามสองคนก็จะมีผู้ติดตามเจ็ดสิบคนแล้วนะครับ ก็อย่าลืมถ้าเกิดว่าใครที่มาเห็นคลิปนี้ก็ ก็ทำการกดไลค์คอมเมนต์แชร์แล้วก็ติดตาม ผม ถ้าเกิดว่าทุกคนทำตามที่ผมพูดได้ เราก็จะไปสู่ เจ็ดสิบซับพูดผมก็จะไปก็จะจะก็จะ พวกเราก็จะไปสู่เจ็ดสิบผู้ติดตามไปด้วยกันแล้วก็มุ่งหน้าสู่ร้อยผู้ติดตามถ้าเกิดว่าใครเห็นคลิปนี้ก็ ถ้าเกิดว่าใครเห็นคลิปนี้ตอนไหนเวลาไหนก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจของผมด้วยนะครับก็ ถึงว่าช่องนี้เป็นช่องที่มันเติบโตนะ ก็ ก็ ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่คิดอะไรมากนะ ช่องนี้ก็เป็นช่องที่ ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังในใต้คอมเมนต์ก็สามารถมาเล่าให้ผมฟังได้นะ อย่างเช่นไปเจอทุกข์สุขอะไรมาผมก็ผมก็จะพร้อมปลอบคุณได้ แต่ผมขอแค่อย่างเดียว ใครเห็นคลิปนี้กดไลค์กดติดตาม กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสามารถทำคลิปต่อๆไปได้ครับ บ๊ายบาย